มนุษย์เราต่างจากสัตว์สัตว์เขาอยู่มาโดยธรรมชาติคือเกิดมาโดยธรรมชาติดูธรรมชาติอะไรๆก็ตามธรรมชาติของเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันตายเขามีธรรมชาติของสัตว์เป็นประจำตัวของเขาแตเมื่อมนุษย์เราไม่เหมือนสัตว์จึงต้องมีาศาสนาเป็นเพื่องปกครอง ว่าจะเทียบแล้วก็เหมือนกับแปลนบ้านแปลนเรืนเอนนี่การผูกสร้างที่จะทำให้มีความแน่นหนามั่นคงให้สวยงามไในมาตรฐานต้องอาศัยแปลนเป็นสำคัญไม่จยาะทำเอาแบบส่น405เหมือนอย่างสร้างลุติวัตตะบันตะเพราะอันนี้มันเป็นอีแบบหนึ่ง การสร้างให้ถูกต้องตามแบบแบบแปลนแผนถังแล้วมันก็น่าดูมีความเป็นมนุษย์นี่เป็นอีกอย่างการที่จะสร้างมนุษย์ให้ถูกต้องกับความเป็นมนุษย์ซึ่งมีภูมิสูงกวา่าสัตว์จึงต้องอาศัยศา,ศาสนาซึ่งเป็นเหมือนกับว่าแปลนชี้แนวทางให้ประพฤติปฏิบัติ ความเป็นอยู่ของคนหมูงมากเพราะมนุษย์เราอยู่ลําพังคนเดียวไม่ได้อยู่ที่ไหนก็ต้องมีหมู่มีพวกมีเพื่อนเป็นธรรมดาตั้งเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นตําบลหมู่บ้านอำเภอจังหวัดจะอยู่โดดเดี่ยวโดวยลําพังไม่ได้เพราะมนุษย์เราขี้ขครดเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วถ้าหากไม่มีกฎหมายมั่นเมืองไม่มีสิง่งธรรมเป็นเครื่องปกครอง ความเห็นแก่ตัวก็ไม่มีอะไรจะเกินหน้ามนุษย์นี่สำคัญเมื่อความเห็นแก่ตัวมากการแสดงออกแห่งความเห็นแก่ตัวก็ต้องเป็นการกระทบกระเทือนเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันเพราะไม่มีศาสนาไม่ทราบว่าอะไรผิดอะไรถูกเมื่อได้อย่างใจแล้วก็เป็นที่พอใจของตนเรยกว่าสร้างความทุกข์ความลำบาก ให้แกผู้อื่นเพื่อความสุขสำหรับตนเองซึ่งไม่ถูกกับลักษณะของมนุษย์ผู้มีความฉลาดนั่นเลยการมีศาสนาก็คือการม,มีการเทียบเคียงทดสอบในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่าอันใดถูกอันใดผิดอันใดถูกใจเราผิดใจคนอื่น อะไรเป็นความกระทบกระเทือนไม่กระทบกระเทือนนี่เราหมายถึงส่วนรวมคือหมายถึงทั่วๆ่วไปต้องมีคนหมายบ้านเมืองและศีลธรรมเข้าเป็นเครื่องปกครองไม่เช่นนั้นโลกก็ร้อนศาส,สนาจึงเป็นความจำเป็นที่หมู่มนุษย์ ต้องนับถือกันคนนั้นถือศาสนานั้นถือศาสนานี้ย้วนแ้วตั้งแต่เป็นเครื่องปกครองให้คนมีความร่มเย็นต่อกันนั่นเองนี่เราก็มีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องเทดิดทูนเป็นรั้วกั้นของใจเป็นทยึดของใจเป็นหลักของใจ มีความนะึึกน้อมถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอการนะึึกถึงพระพุทธเจ้าหรือถึงศาสนากับการนะลึกถึงตนก็มีส่วนเท่าเกันเมื่อรึกถึงศาสนาศัสนาท่านสอนว่าอย่างไรก็สอนลงมาที่เราก็เป็นเหตุให้รู้สิบตัวเราว่าอันใดถูกอันใดผิดเราก็ได้ติปฏิบัติตามนั้น ศาสนาม,มีหลายชั้นตามพื้นเพของจิตใจ,จผู้ปฏิบัติมีสูงมีต่ำและมีสูงสุดตามแต่ความสามารถของผู้จะผู้ปฏิบัติจะได้มากน้อยเพียงไรอย่างน้อยเรามีศีลห้าเราก็ยังดีมีความร่มเย็นเป็นสุดดางนั้นก็มีการเจริญเมตตาพรนา การทําบุญให้ทานเพราะสิ่งอ่นนี้เป็นเรื่องของมนุษย์แจะต้องทำทั้งนั้นเป็นกิจจาเป็นสําหรับมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันเป็นจํานวนมากจะต้องมีการสงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกันและมีความเห็นอกเห็นใจให้ความเป็นใหญ่ให้สิทธิแก่กันและกันโดยสมบูรณ์ต่างคนต่างให้สิทธิต่างทนต่างให้ความเป็นใหญ่ในเขาและสมบัติของเขาเป็นธรรมดา เส่นเดียวกับเราเราเช่นเดียวกับเขาเมื่อเป็นเช่นนั้นต่างคนก็ต่างไม่ร่วงล้ามเสด็จแดนซึ่งกันละก,กันก็มีความเป็นสุขการกระทวนจิตใจเป็นสิ่งที่กระทวนมากเสียหายมากยิ่งกว่าสมบัติที่เสียไปสมสมบัติอันใดที่เป็นของใครในสูญหายไป พราะการโจกการลักการขโมยหรือการต้นการขี่อะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นสิ่งที่กระเทือนจิตใจมากแต่พ่ออย่างยิ่งการต้นการขี่นี่เป็นส่วนใหญ่มากทีเดียวการขโมยยังเป็นอีกอย่างสมบัตินั้นก็ไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่สาคัญที่คุณค่าของใจได้เกิดความกระทบกระเทือนและเสียหายไปมากมายอันนี้ท่าน้รักษาทั้งสองอย่างคือรักษาทั้งสมบัติด้วย รักษาทั้งด้านจิตใจของกันและกันด้วยนี่หมายถึงศีลอันใดก็ตามเกี่ยวกับศีลห้านี้มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันกับเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันด้วยกันทั้งนั้นถ้าต่างคนต่างม,มีศีลห้านี้ด้วยกันแล้วร่มเย็นเป็นจุดผู้ที่ไม่เข้าใจศาสนา ก็เห็นว่าศาสนาไม่จําเป็นไม่สําคัญคือเราไม่เห็นความสําคัญของสิ่งต่างๆและของตัวเองนั่นแหละถึงได้เห็นว่าศาสนาไม่เป็นของสําคัญแต่เรายังเห็นว่าเราเป็นมีความสําคัญเห็นคนอื่นมีความสําคัญเช่นเดียวกับเราแล้วศาสนาก็เป็นความสําคัญเพราะสอนให้คนเห็นความจริงความสําคัญด้วยกันท้งาน การเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาเนี่ยกว่าเป็นบุญยราภของเราที่ไม่ได้พบศาสนาเลยนั่นแหะมันมีจํานวนไม่น้อยมีมากมายกายกองไม่ทราบว่าพทดไปยังไงทำไปยังไงสงไปยังไงสาระอันสําคัญของจิตใจไม่มีเลยพออยู่ไปวันหนึ่งกินไปวันหนึ่งนอนไปวันหนึ่งอาศัยด้านวัตถุพอให้เพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่งจิตใจ หาสิ่งที่จะซึมซาบสิ่งบำรุงไม่มีเลยก็แสดงว่าขาดหลักกันสำคัญไม่น้อยเพราะฉะนั้นการยมกันทางด้านวัตถุจนลืมทางด้านนมามธรรมคือศาสนาคือศาสนาหรืทางจ,จิตใจยึงเป็นความเดือดร้อนเพราะไม่สม่ำเสมอด้านวัตถุก็ทำเพราะกายของเราก็เป็นวัตถุ ต้องอาศัยวัตถุเข้ามาเยียวยารักษาร่างกายของเราอยู่ได้ด้วยวัตถุเป็นบ้านเรือนเป็นต้นจิตใจของเรามีความร่มเย็ยนได้ด้วยศีลด้วยธรรมจึงควรมีศีลมีธรรมคือคลังความดีที่เราจะพึงอบรมสั่งสมขึ้นให้มีมากๆเพื่อจิตใจจะได้มีหลักฐานเป็นเครื่องยึด นี่ชื่อว่าจําเป็นด้วยกันทั้งสองอย่างแต่เพราะอย่างยิ่งใจเป็นสิ่งสําคัญมากควรจะมีหลักยึดของใจเพราะใจวอกแวกคลอนแคลงเนื่องจากหาหลักยึดไม่ได้ถึงสิ่งภายนอกจะมีสมบูรณ์บริบูรณ์เพียงไรก็ตามจิตใจเมื่อขาด คุณงามความดีขาดศีลทาเป็นเครื่องอบรมเป็นเครื่องทําให้ชุ่มเย็นแล้วจิตใจก็ร้อนร้อนทั้งทที่มีความรู้ความฉลาดร้อนทั้งทที่มีสมบัติมากร้อนทั้งท้งที่อะไรเราก็ไม่อดอยากขาดแคลนทางด้านวัตถุแต่ความร้อนของใจจะร้อนอยู่ไม่ลดละเพราะขาดอาหารภายในใจขาดเครื่องบำรุงภายในใจ ใครจะมีความเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าในโลกทั้งสามนี้ปรากฏว่าไม่มีเลยพระพุทธเจ้าทรงทราบความจําเป็นทั้งสองอย่างคือทางด้านวัตถุที่เกี่ยวกับร่างกายทางด้านนมา,งงามธรรมคือพลังความดีที่เกี่ยวกับจิตใจโดยเฉพาะทั้งปัจจุบันและอนาคตทรงทราบโดยตลอดทั่วถึงเพราะนั้นจึงต้องสั่งสอนบรรดาสัตว์ให้ทราบ ทั้งสิ่งภายนอกทั้งสิ่งภายในคือใจทั้งปัจจุบันทั้งอดีตที่ผ่านมาแล้วทั้งอนา,าคตที่จะเป็นไปข้างหน้าซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจโดยตรงอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้แจากความเกิดแก่เจ็บตายมาในภพนั้นๆจนมาถึงปัจจุบันในฐานะที่เป็นอยู่เวลานี้ความสุขความทุกข์ก็ซ่ากันอยู่ตามเหตุปัจจัยที่มันหมุนอยู่เสมอให้เกิดสุขบ้างทุกข์บ้างดังที่เราะท้ๆกันอยู่เวลานี้ ในอนาคตที่จะเป็นไปข้างหน้ามีอะไรเป็นหลักของจิตใจที่จะสืบพบสืบชาติไปด้วยไปได้ด้วยดีมันมีความทุกข์ร้อนนี่พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบและทรงสั่งสอนให้บำเพ็ญสาระอันสำคัญคือพลังาขามดีไว้สำหรับใจใจจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขจะเกิดในพบใดชาติใดก็เป็นสุขคติสุขคติสุขโต ไม่ว่าจะเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดที่ทรงสั่งสอนไว้ในโลกในยุคนั้นนาทรงสั่งสอนเป็นแบบเดียวกันในโอวา,าทปาติโมกท่านสอนว,อว่าเยาะยาะว่าสัพปะปัสาะอาการนังการไม่ทำชั่วอันจะให้เกิดความเสียหายทั้งปวงหนึ่งกุณระส้คุณระสุระซัมพระคา หรือกูจะช่วป,ป,ประสัมปดาการยังกุศลคือความฉลาดในทางที่ชอบให้ถึงพร้อมหนึ่งสกิจตะประโยชนรัปนังการทำกิจให้ป่งใสรรรหรือบริสุทธิ์มีหลักใหญ่ของศาสนาเอตังมุธานาสา,าสนานี้เหล่านี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งปวงหรือทั้งหลาย ในหลักใหญ่ของศาสนาท่านสอนเป็นแบบเดียวกันเพราะกิเลสหรือสัตว์โลกเป็นชนิดเดียวกันมีความทุกข์ความนองหมากมีกิเลสทันหาเป็นเครื่องผูกพันเป็นเครื่องร้อยรัดภายในจิตใจให้เกิดความเดือดร้อนมุ่นวายเช่นเดียวกันการสั่งสอนธรรมจึงต้องอาศัยเรื่องของสัตว์โลกเป็นต้นเหตุที่จะสั่งสอนอย่างไรถึงจะถูกต้อง ทีเวลานี้เราทุกคนถ้าหากเราไม่มีหลักอยู่ใจเราก็ไม่แน่ใจในตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าหากตายแล้วจะไปยังไงจะไปสุขไปทุกข์ไปคติใดจะเกิดเป็นภพอะไรบ้างเป็นจัตหรือบุคคลชนิดใดเราไม่อาจทราบได้การไม่อาจทราบได้นี้เราก็ไม่ควรเสี่ยงต่อความไม่ทราบได้อยู่เสม,มอไป จึงควรสร้างความแน่ใจให้มีภายในตนการสร้างความแน่ใจก็คือสร้างกับด้วยหลักธรรมของพระเจ้าอะไรจะเป็นที่แน่ใจก็คือความดีการให้ทานการรักษาศีลการเจริญพวน,นี่เป็นสิ่งที่แน่ใจสําหรับใจอย่างยิ่งไม่มีสิ่งใดอื่นที่จะแน่ใจไปยิ่งกว่าความดีนี้เป็นเครื่องประกัน ความดีนี้มีอยู่ภายในจิตใจนดจิตใจนั้นเรียกว่าประกันตัวได้เพราะความดีเป็นเครื่องประกันเราจึงสร้างความแน่นอนไว้ในจิตเสียตั้งแต่บัดนี้อจะให้เสียเรล่งเวลาที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งคนทั้งชาติไห้ล่วงเลยมาเป็นเวลาหลายปีหลายเดือนโดยไม่คิดอ่านใจตรองอะไรเลยภาสาระสาคัญที่เป็นคุณสมบัติของจิตอันนั้นไม่สมควร สิ่งสมควรอย่างยิ่งก็คือเราพยายามทำียตั้งแต่บัดนี้ไม่มีใครที่จะพูดให้เป็นที่เชื่อถือและถูกต้องแม่นยำน่ายิ่งกว่าพระพุทธเจ้าคนพูดกันทั้งโลกมีความรอมแสงไปไเรื่อยๆส่วนมากพูดด้วยความสุ่มเดาไม่ค่อยไม่ได้พูดด้วยความจริงจังออกมา เพราะต่างคนต่างไม่รู้จริงเนจริงเจ้าความจริงมาพูดอย่างอาถารได้อย่างไรส่วนพระพุทธเจ้าในธรรมทุกบททุกบาทที่ประทานวันนี้วนแล้วตั้งแต่ทรงทราบโดยเหตุดยผลประจักษ์ระไทยแล้วจึงได้นํามาสั่งสอนสารโลกคําสั่งสอนนั้นจริงเป็นที่แน่ใจได้ผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระ องค์สอนไว้จึงเป็นผู้แน่ใจในตนเองไปเรื่อยๆจนกระทั่งแน่ใจที่สุดหาที่สงสัยไม่ได้เลยเมื่อถึงขั้นแน่ใจแล้วเป็นอย่างนั้นนี่แหละความดีเป็นที่แน่ใจได้อย่างนี้สาหรับผู้ปฏิบัติบาเพ็ญเพราะว่าคำสอนจึงเป็นที่แน่ใจสําหรับโลกทั่วๆไปถ้าไม่มีมารเข้ามดลบรรนานใจ ตัวเห็นสิ่งที่แน่ใจนั้นมาเป็นของไม่แน่ใจไปเสียสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยนั้นเข้าจะเป็นของดีแล้วป้าเอามาปัป๊บเผาฐานตนเองนั้นเขามันมีอะไรช่วยได้เรียวกว่ากรรมของสัตว์นีืเราทั้งหลายทราบอยู่ด้วยกันว่าด,ดีชั่วบาปบุญนรกสวรรค์นิพพานเป็นของมีมาดั่งเดิม ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เศษสรรขึ้นมาเฉยๆเป็นสิ่งที่มีมาดั้งเดิมแล้วพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนตามสิ่งที่มีอยู่ดั้งเดิมไม่ใช่จะมาเรื่อมมาถอนมาปรุงมาแต่งเอาใหม่ทั้งๆที่สิ่งนั้นไม่มีแล้วมาปรุงแต่งให้มีอย่างนี้ไม่มีเลยโอวาทคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้า,าสิ่งคาว่าบาปก็หมายถึงความเศร้าหมองผลก็คือความทุกข์ถ้าว่าว่ามันไม่มีชาตโลก แต่ถ้าลายลายมีความทุกข์ประจักษ์ตนหนึ่งเพราะอะไรจึงเป็นทุกข์ก็เพราะสาเหตุคือกรรมเมื่อโลกนี้ยังมีการทํากรรมอยู่ตราบใดไม่ว่าฝ่ายดีฝ่ายชั่วผลจะพุ่แสดงให้เห็นอยู่เสมอว่าเป็นสุขเป็นทุกข์เรื่อยๆไปหากเราจะลบล้างกรรมเราก็ต้องลบล้างการกระทําของเราลบล้างบุญลบล้างบาปลบล้างการกระทําของเรามีเท่านั้นเป็นที่ลบลา้างอย่างอื่นไม่สําเร็จขรวนนรก นั้นก็เป็นสถานที่อยู่ของสตัตว์ผู้อยากช้าลามุวรวค์เป็นสถานที่อยู่ของผู้มีความดีเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วเช่อนอย่างเรือนจําเป็นสถานที่อยู่ของใครในโลกนี้ก็ยังมีเรือนจําเป็นสถานที่อยู่ของใครสถานที่ดีกว่านั้นก็มีเยอะอย่างที่เราเห็นนอกจากเรือนจําไปแล้วก็ดีๆกันลินอะไนั้นไม่ได้ถูกกักขงังไม่ถูกทําโทษทํากรรมอะไรมันต้องบังคับบัญชาแบบนับโทษ เราก็เห็นกันอยู่เพียงโลกนี้เราก็เห็นทําไมโลกอื่นจะไม่มีเมื่อโลกนี้มีโลกอื่นก็มีวันนี้มีวันอื่นก็มีเนี่ยมันเป็นของคู่เคียงกันมาอย่างนี้แต่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นที่จะมีเพียงไรก็ตามสายตาเราสั้นเพียงแต่มองดูฝวางดูฝวางดูหนามมันก็ยังไม่เห็นยังไปเหยียบเอาจนได้หวัวต่อเดินเดินไปมันก็ยังไม่เห็นโดนเอาจนได้จนเท้าแตกเนี่ยที่ดูสิ ขณะที่โดนขณะที่เหยียบเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งนั้นไม่มีแต่ความไม่มีนั้นลบล้างกันได้ไหมเวลาเดินไปเหยียบเอาเนี้ยน้าตักด้วยปักมันก็ปากเพราะสิ่งนั้นมีอยู่ไปเหยียบขูมันก็ปากไปโดนหัวต่อเท้าแตกจนได้ทั้งทั้งจริงว่าหัวตอไม่มีนี่แหละเราคิดดูสายตาเรามนันสั้นๆอย่างนี้เพียงแต่มองดูหัวแม่เท้าของตนมันก็ยังไม่ทั่วถึงยังต้องโดนขวานโดนน้า ตุนหัวต่อจนได้แล้วยิ่งสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้เป็นของละเอียดมากมากกากองเป็นวิสัยของผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญชเฉลียวฉลาดมียานที่จะยังทราบตามความกินอันละเอียดทั้งหลายเหล่านี้เท่านั้นไม่ใช่ฐาน,นะของคนอย่างพวกเราเราท่านนีน้จะมองเห็นกันทนการเชื่อ เราจะเชื่อคนตาดีหรือเชื่อคนตาบอดเราจะเชื่อคนโง่หรือเชื่อคนฉลาดนี่สำคัญเราจะเชื่อคนมีธรรมหรือเชื่อคนจอมโกหกพระพุทธเจ้าเป็นคนจอมโกหกทือเป็นจอมปราบถ้าเชื่อคนตาบอดก็ต้องโดนไม้เรื่อยๆไปเพราะคนตาบอดจะไม่ได้เดินตามทางทนนั้นโดนนี้ไปเรื่อย ตามภาษีภาษาของตาไม่เห็นแต่คนตาดีแล้วไม่โดนนอกจากจะเผลอตัวไปหรือประมาทดังที่ว่านี่ปเปียกความหย,ยบ้ํามเนี่ยคนตาดีเหยียบได้ในขณะที่เผลอขณะที่ไม่เห็นแต่คนตาบอดน,นี่เห็นไม่เห็นก็ไม่ทราบละเพราะมันมืดอ,อยู่นั่นตลอดเวลาอะไรมาผ่านหน้าเป็นเอากันทั้งนั้นไม่ถอยแบบโดนดะชนดะไปเลยเพราะไม่เห็นจะท,ทไง การเกิดของสารโลกมันก็เกิดดะไปเลยอย่างนั้นเหมือนกันเพราะไม่เห็นไม่ทราบแค่กรรมจะพาไปกรรมจูงกรรมลากไปไหนชุดไปไหนลากไปไหนมันก็ไปเราไม่มีอำนาจไม่มีกำลังที่จะปราบฝืนกรรมทั้งหลายได้กรรมต้องเป็นผู้ฉุดลากไปถ้าเป็นกรรมชั่วมันก็ฉุดลากไปเข้าตาเข้ารกตกเหวลงบ่อไปอย่างนั้นตกนกรกอเวกีไป หากรำดีก็พยุง่งเสริมให้ไปในทางที่ดีกันหมอนี่พวกเกิดที่เกิดไม่รู้เรื่องรู้ราเกิดไม่มีความสามารถอ่านรูปด้วยยานนีนน่มันแบบเกิดดะดะไปเลยสุขจะมีทุกจะมีอะไรไม่ทราบว่ามันจะมีมาเมื่อไหร่แม้แต่มาเกิดนี่ก็ยังไม่ทราบว่าม,มาจากครบอะไรที่ดูเราเป็นนักครบ นักชาตินักเกิดนักตายอยู่แล้วยังไม่สามารถที่จะทราบเรื่องของตัวเองได้เราจะพูดไปถึงข้างหน้าอะไรอะไรที่จะเป็นเครื่องให้เราเป็นที่แน่นอนใจเราจรึงควรสร้างเสียตั้งแต่บนันการไปแบบสุมสุมเดาๆเปิด,ดแบบสุนสุมเดาๆทั้งๆท,ที่ไม่แน่ใจตัวเองความเป็นดูก็ไม่แน่ใจนี่เราจะพยายามอยู่กับ หรือนอนใจอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ถูกสมกับมนมุษย์เป็นผู้ชละดค้นไม่สมเหตุสมผลกันแต่เพราะอย่างยิ่งการผิดความดีความเจริญชนะขึ้นภายในใจด้วยกิตตภาวนานี่เป็นสิ่งสำคัญมากอาจมองเห็นได้คำว่าบาปบุญนรกสวรรค์มิลิพัน อาจมองเห็นได้ด้วยจิตตภพวนาของเรามากน้อยต่างกันเท่านั้นบุญที่ไหนมันก็ทราบทราบวิธีจิตที่มีความเย็นสบายมีความรุ่มร้อนเกิดมาเมื่อไหร่เพราะสาเหตุอันใดก็ทราบนั่เ่ยทราบบุญทราบบาปนรกสวรรค์ก็ทราบทราบทั้งอิพากในใจิตใจทราบทั้งที่จะไปข้างหน้าก็ผู้นี้เป็นผู้พาไปไปสู่สถานที่ใดเนี่ยคนทั่วมันก็ไปเข้าเวรกรรนั่นเอง คิดทิ่ชั่วมันก็ไปลงนรกแน่มันก็ผิดกันที่ไหนมันก็นเหมือนนกันมันทาบอยู่ภายในใจเมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปสิ่งที่ปิดบงังจิตใจค่อยหมดไปจางไปจางไปความสว่างกระจ่างแจ้งสามารถที่จะมองเห็นในสิ่งต่ตางๆได้โดยลําดับนึงจนเต้นภูมิของจิตจะไปเกิดที่ไหนก็ทราบอยู่ในฐานะของจิตในขั้นภูมิของจิต จะไม่เกิดก็ทราบตามขั้นภุมิของจิตว่าหมดเชือแล้วไม่มีทางที่จะเกิดต่อไปอีกแล้วก็ทราบเมื่อถึงขั้นจะทราบแล้วปิดไม่อยู่เน <Yeah. S 1> ี่ยทัานจึงสอนให้อบรมจิตจิตนี้เป็นตัวรู้ตัวฉลาดแหลมคมมากถ้าสอนให้แหลมคมถ้าอบรมให้แหลมคมมีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถมากกว่าสินใดในโลก ต่เราไม่ได้อบรมตั้งสอนจิตจึงเป็นเรื่องอาภาพัพจิตอาภัพอยู่ตลอดเวลาเดินเดินนั่งนอนอาภาัพทางนั้นเพราะสิ่งอาภาัพมันปกปิก,กำบังมันเนอำนาจเหนือกว่าจิตก็เลยกลายเป็นของอาภาัพไปตามๆกนันต้องปลมสติปัญญาในจิตมีความสงบร่มเย็นเพียงสงบภายในใจเราก็เห็นคุณค่าของใจ สงบมากก็เห็นมากรู้มากเข้าใจมากแล้วผิดทางปัญญาพิจารณาดูในโลกกระถาอันนี้มันมีอะไรที่จะควรเกิดควนรุ่น,น,น,นลงอะไรไปนักหนาเดินไปนันก็มีตป่ตาช้างสัตว์ทั้งเขาทั้งเราเต็มไปด้วยนิจังทุกขังนาตาเข้าในบ้านก็ยินบนออกนอกบ้านก็ยินบนเข้าเมืองก็ยินบน เจอไปทุกแห่งทุกหนเรื่องความทุกข์ความทรมานของสัตว์ของคนมีอยู่ทุกแห่งทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้านเราจะสงสสยที่ไหนถ้ามีความสุขความสบายไม่ต้องมีอะไรมาก่อกวนวุ่นวายให้รับความทุกข์ความลาบากนอกจากเราสร้างจิตใจของเราให้มีความแน่นหนามั่นคงขึ้นด้วยศีลด้วยธรรมเท่านั้นเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยร้ายทุกอยู่ที่ไหนก็ไม่มีอะไรมากวนอันนี้เป็นจุดสําคัญมากเมื่อสร้างอันนี้ให้เต็มภูมิแล้ว มันก็เย็นคิดว่าจะานที่นั่นเป็นไงจะฐานที่นี่เป็นไงเพราะความเย็นอยู่กับเจ้าของความสุขอยู่กับเจ้าของหลักหลักใหญ่อยู่กับเจ้าของแล้วก็ไมาทจะไปหาจะคุกงอที่ไหนกันตัวจริงมันอยู่กับเราเรารู้อยู่เห็นอยู่ครองอยู่เ้ื่อแล้วเราจะไปะคุกงอหาอะไรนี่แหละนวการสร้างตัวทางด้านธรรมะสร้างตัวอย่างนี้สร้างตัวทั้งโลกกดังที่เรา สร้างกันอยู่แล้วสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการฝ้นฝ่ายในหน้าที่ก,การงานทำมาหาเลี้ยงขี้อันมีทรัพย์สมบัติมั่น,น,นองอันเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างภายในก็คือสร้างจิตใจของเราให้มีหลักมีฐานมั่นคงให้รู้สิ่งดีสิ่งชั่วพยายามแก้ไขตัดแปลงกันไปโดยสม่ำเสมอจนกระทั่งจิตมีความเชื่อถือตัวเองได้มีความแน่ใจได้ อยู่ไหนก็เป็นหลักเป็นเจนมีความสุขความสบายตายแล้วก็เป็นสุขผู้มีหลักใจิตใจเป็นอย่างนี้คนเราถึงจะเป็นคนเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันในความรู้สึกจิตว่าจิตเหมือนกันก็ต่างกันในฐานะสูงต่ำของจิตความโมง่ความฉลาดผิดแตกกันอยู่มาก อันที่ว่าเป็นประตำบุญตมกรรมตามนคคกวาสนามองเห็นกันไม่ได้นี่อยู่อย่างลึกลับภายในใจิตใจพยายามสร้างตัวให้ดีสร้างให้มีความแน่นหนาม,มั่นคงเอาให้เห็นประจักษ์ทำรรมาพุทธเจ้า,าสอนให้รู้ให้เห็นประจักษ์ในสิ่งที่มีอยู่รู้อยู่แก่สิ่งที่มีอยู่รู้อยู่อันไม่ดีนี้ ก็จะปรากฏสิ่งที่มีขึ้นมารู้ขึ้นมาภายในใจิตใจอันเป็นความดีองทำให้ใจสงบลองดูใจสงบกับใจไม่สงบผิดกันอย่างไรมัง่งความสงบของใจเกิดขึ้นมากน้อยความสุขเราไม่ต้องถาม เพราะปราศจากสิ่งก่อควาในเวลานั้นจะมีความสุขเบาไปหมดทั้งใจนะ่ยบา,บามากๆเป็นหนา้าตากอว่ากายมีในความรู้สึกเลยหลือแต่ความรู้ล้วนๆเหมือนอยู่อวากาศหรือเหมือนอยู่อากาศกลางหาวไปอย่างนั้นนั่นแหละจิตสบายจิตปล่อยวางทั้งหมดในขณะนั้นนี่คือสงบเต็มที่เป็นไม่ทราบว่าตนอยู่ที่สูงที่ต่ำและอยู่ในที่เช่นไร นั่งอยู่หรือนอนดูไม่สนใจทั้งนั้นตากดแต่ความรู้ล้น้วนซึ่งมันมีรูปไม่มีลักษณะอะไรตากฏเลยเป็นแต่ความรู้ล้นวนถ้าว่าจะพูดลักษณะก็มีแต่ความสว่างสวายตาปฏอยู่ภายในตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่อจาจรรย์คิดกับสิ่งทั้งหลายที่เคยผ่านมาในโลกนี่มีความสงบมากความสว่างความสุขนาาอย่างนี้คิดดวงนี้แล้ว ดวงมืดๆดำๆที่เราตำหนิอยู่ทุกวันนี่แหละเพราะความมืดดำนั้นไม่ใช่จิตนั้นิ่นปิดบังต่างหากเหมือนอย่างไฟฟ้าเราเนี่ยเราเอาแก้วครอบดำดำมาใส่ที่มันก็ดำเอาแดงมาใส่ก็แดงเอาขาวมาใส่ก็ขาวเนี่ยไฟไมันเป็นไฟอย่างนั้นแหละจิตก,ก็เป็นจิตอย่างนั้น แต่เมื่อสิ่งที่ดําสิ่งที่มอหมองเข้าไปแทรกไปปก,ปกปิดกำปิดกำลังใจมันก็เหมือนว่ามันเข้ามันหมองมันดําไปหมดความจริงก็คือสิ่งนั้นทาให้ดำทำ่ะสิ่งนี้ออกแล้วจิดก็สว่างสบายออกมาจนกระทั่งถึงเต็มที่มันมีะายติดข้องในโลกธาตุทานทะลุไปหมดอะไรจะแหลมผม,มีกว่าใจถึงขังง้นเี้อหนาเมีอหน้าอย่างนั้น สาระสำคัญจึงมีอ,อยู่ใจนี้เท่านั้น,นพยายามบำรุงนี่แหละเชื่อที่จะไปะเกิดพบหน้าก็คือใจตรงนี้นพยายามสร้างให้ดีการแสดงธรรมก็เห็นว่าสูข้ขวดเอาละผิดแกนที่พอดีหมดจัดนะแ